แหนงเฮ้ยสองอ้าวเนาะเกาะเนาะบนเดียวสามแหนงคุณมาเร็ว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 ได้จะเอาได้เลยนี่ยังมีทางหักนี่ครับ
เขย่า
อืม เขย่าแล้วนะ
แต่ที่เหลือนั่น
อีกแหนงหนึ่งเล่นมาลงนี่
ลงเลย
ได้นี่ข้าง
โอ้ตัวนั้นมันลงตรงน่วงไปแล้วพุ่น
ๆน่วงก็น่วงไม่ได้
เอาเบา
ได้สองแหนงพี่น้องหน่อไม้สามแหนงมีแต่แหนงงามๆตกลงมาพอได้สองแหนง นี่เลยจ้า ตกนี่ สวยๆจ้า
แหนงยาวหมดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาดนเนาะ
แมง
ขนาดแหนงยังยาวกว่าแหนงน้ำหมอกด้วยนี่
มันเป็นแหนงน้ำหมอกมันเลยยาวเร็ว อืมหักแล้วหักแล้วหนึ่ง นี่เลยจ้า แหนงหน่อไม้อ่อนๆ อืมตกแล้ว ตกแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้บ่
เออ
เออ อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักค่อย
อืม
เออ
เฮ้อ สวยงามคือเก่าจ้าไปเอายอดมันยาวอยู่อืม กอเดียวได้หา ได้ห้าแหนง นี่ไง เห็นละแหนง สองแหนงคุณ นี่ อีกแหนงเราจะเอาได้จ้ะ บอกไปทางนี้ เนาะ โอ้เอายาวกันยากได้หน่อไม้อีกก็ได้ เอายาวๆก็ ยากอยู่นะ จ้า นี่จ้า งามปะ ไปโอ้ ป่านี่นะมันไม่ใจร้ายกับเราหรอกป่านี่นะ มายามใดได้ยามนั้นมีแต่แหนงอ่อนๆพี่น้อง หมดแล้ว นี่เลยป้านอนนะข้างใน เดี๋ยวไปเอากันเลยไปเลย แมงเห็นไหมแมงใหญ่มาก มดก็เยอะ หมดหลายเถอะวะ เออเห็นดู อือหือ หมดคัน
อืม
หมดหลายพี่น้องเอ้ย หมดกระหลายหน่อไม้กระหลาย นี่ นี่ อืม อืม จะเอาหน่อยได้กันที่เป็นอันเอายากยากนี่
อือหือ
หมดหลายหมดหลาย เต็ม
เอาอีก
จะเอาหน่อยนี้แล้วมันเอาบ่ได้
โก้
หมดก็เยอะ หน่อไม้ก็เยอะ หมดละ
กอเดียว
อืม
โอ้แหนงบวบเนาะ
มีแต่แนงอวบ
อือหือ
ๆซับก่อนพี่น้อง ซับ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  ไม่ใช่รุ่นกระเป๋าก่อนไม่ใช่รุ่นกระสอบก่อน อืม อืม อืมลายล้อนี่ให้งามนี่ อืม อืม เอาแต่ยอดมันเลยจ้า บ้องมันก็เอาอยู่ก็บ่ได้เอาหลายเอาส่วนหน่อย ไปไปไป อืม อ่านี่ นี่ลำเริ่มเลยนี่ นี่เขาจะได้อ่อนๆเห็นไหม
อ่า
ลำเริ่มเลย
โพดโพบักโม่บักแตง บักอวบ
นี่จ้า เสียงคนหักหน่อไม้ นี่นี่ นี่จ้า
แหนงอวบ
อือหือ นี่จ้าได้สามแหนงสี่แหนงห้าแหนงงามเนาะ ไป นี่เลยจ้าหน่อไม้นะพี่น้องมึงเนี่ยนี่มันจะแหนงอ่อนๆ
เยอะเนาะ
แม่นหลายอยู่ดิ ยุงเริ่มบินไล่หูวิ่งวิ่งอยู่ ขนาดอากาศเริ่มหนาวแล้วยังมียุงเนาะ เรียบร้อยดีจ้าท่านเด็กพี่น้องเอาแล้วมันจะได้หลายสำไร หน่อไม้ นี่มาเนี่ยก่อนก่อนสามือสีส้มนะ กองบักไงหนึ่งซ่อมแล้วก็ได้สำนีเลยนี่เด้ท่านเด็ก หอบหนึ่งแค่นั้นเลยมันได้บ่ได้หลายเด้หน่อไม้หน่อไม้หนา
เอาดิล่นแล้ว ราคาน่ะ
โอ้ เด้เริ่มแล้วพี่น้อง หมดแล้วงามบ่เจ้าว่า อืม หน่อสวยๆอ่อนๆ อืม งามเลยจ้า หน่อ ไหนพี่น้อง แหนงมาอ่อนๆเลยจ้า แหนงก็เยอะอยู่นะ หน่อสวยๆ อืม จ้าได้แล้ว บ้อง บ้องก็เอา เลือกแกงหน่อไม้นะแกงใส่บ้องมันนี่จะแซ่บนะ เนาะ ไป โอ้หน่อหน่อหน่อออกกับดินเลยตัวนี้ตัวมันแหนงด้วยพี่น้องเลย มันหัก มันหน่อน้อยเนาะ เยอะมาก หมดหมดหมด หน่อใหญ่ๆ ได้สาม ได้สามแหนงจ้านี่ดิไป จ้า ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ
เออ
หามาอย่างก่อน การที่จะนั่งซ่อมในโต๊ะหาให้มันถึกหลอก นี่ โอ้ยนอนนี่งาม งามงาม
รักคนมีคู่ ถือว่ามันกำลังแทงกันหลายเนาะ
อืม
น้ำหมอกยังบ่ลงคักถ้าน้ำหมอกลงคักมันสิหลายกว่านี้อยู่ ประมาณเดือนหน้านะ
นี่มันก็กำลังแทง
ก็ว่าหนาวเต็มโตเนาะ
แม่น
หนาวคักนี่ออกแค่นั้น คนจำว่ารถเอาคนใด
อืม อืม
เห็นรถจอดอยู่เดี๋ยวไปแล้ว
เก่งนางด่านสร้างตะเปอะจำรถเขาได้ทุกมือ ไม่ได้ที่เขาไปป่าอื่นแล้วเขาจะมาเห็น นะ เก็บจ้า นี่ สวย แหนงน้ำมันน้ำหมอก กำลังแตก ไป ยกไป
ไป